สไตล์ของที่นี่คนทำงานเป็นประมาณนี้ไหมคะ หรือทีม เอช อาร์ ก็ต้องประมาณนี้ด้วยไหมคะ ดรีม
ไม่มีใครโดนอ่ะ
แล้วจะ
ทุกคนคือวิ่ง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 สู้ฟัดหรือก็กระโดด <laughs> จริงๆ ก็วิ่งวิ่งสู้จริงๆอะค่ะ
อืม
ดิมว่ามันเป็นพลังของเวลาเราเห็นเพื่อนวิ่งอะ เหมือนเวลาที่หลายๆคนอาจจะไปวิ่งนะคะ แล้วเราวิ่งไปกับเพื่อนอะ มัน มันสนุกอะ สนุกกว่าวิ่งไปคนเดียว มันก็เป็น nature ประมาณอย่างนั้นนะคะ
อืม อืม เออ จริงเนาะ นี่สายงานนี้ เออ ใช่เลย ใช่เลย ถ้าเราเห็นเพื่อนเขาเดินลากเท้า เราก็จะรู้สึกไม่มี energy เนาะ แต่ถ้าเราเห็นเพื่อนเราวิ่งด้วย เราจะไม่วิ่งเหรอ
อืม
อืม
กับอีกอันนึงที่อันนี้ดิมสัมผัสได้นะคะ
เนาะ
ก็คือไม่ใช่ทุกครั้งหรอกที่เรามีพลังตลอดเวลา เราเป็นมนุษย์เนาะ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจัง แต่พอมองไปเห็นเพื่อนเนี่ย อันดับหนึ่งของคน kbtg เวลาที่เราถามว่าอะไรเป็นแมกเนตที่สำคัญที่ทำให้ยังอยู่กับ kbtg ภาพนั้นคือเรื่องทีมค่ะ เรื่องทีมค่อนข้างโดดเด่นแบบมากแม่มันก็อันนี้ดิมก็รู้สึกเหมือนกัน เวลาที่บางครั้งเราเหนื่อยเราหันมามองข้างเห็นน้องๆ เห็นพี่ๆ แล้วเขาช่วยเราฉุดเราขึ้นมาแบบช่วยดูแลเราจนกระทั่งเราแข็งแรง แล้วเราก็วิ่ง แล้วบางครั้งน้องเหนื่อย น้องล้า เราก็ช่วยฉุดกันขึ้นมาอย่างเงี้ย ดิมว่ามันเป็นพลังที่ดีที่ช่วยเหลือกัน แล้วมันทำให้ทุกวันน่ะมันมีความหมายสำหรับทุกคนค่ะ
อืม อืม อุ๊ย อยากรู้เลย ขอบคุณมาก นึกถึงทีมเนาะ ทำอะไรแล้วให้มันสุด แต่ว่าก็ยังมีมุมของ Empathy อะ อันนี้มัน <tsk> ดีมี Secret Sauce ไหมอะคะ?
Secret Sauce คือวิ่งทุกวัน
<giggles> <laughs> เมื่อกี้บอกว่าล้มได้นะ เธอ เธอเหนื่อยได้อะ ไม่ใช่เธอไม่ใช่บอตไง เออ แต่เธอเป็นมนุษย์น่ะ
อืม
แม้แต่หัวหน้าก็เป็นมนุษย์นะ เราเชื่อว่ามันก็มีมุมอะไรแบบนี้แหละ เราไม่ได้เก่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ทุก ทุก moment และทุกเวลา แล้วก็บางครั้งก็ต้อง lead by example แต่ว่าถ้ามีมุมแบบนี้ มันมี secret sauce ไหมคะ ให้รู้สึกแบบ เออ อย่างน้อยฉันมีใครที่ empathize ฉันข้าง ๆ อืม
อย่างแรกคือยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อนนะคะ
อุ๊ยชอบอืม
เคเคล็ดลับดีมเนาะ คืออันแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง แล้วเราถึงจะรู้ว่า อ๋อ พอฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันต้องการอะไรที่มาช่วยให้ฉันดีขึ้น หรือมาอาจจะมาช่วยแชร์ความสุขสนุกกับเราก็ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเริ่มที่ตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันจะหาเหตุผลเอง อย่าเพิ่งยกปัญหาหรือว่าสิ่งเหล่านี้ไปให้คนอื่นน่ะ เธอไม่เห็นหรอว่าฉันไม่โอเค หรือเนี้ย แบบถามตัวเองก่อน วันนี้รู้สึกยังไง เหมือนมีครั้งนึงจำได้พี่จี๊ดพูดว่า เอ๊ะ เราหยิบ วันนี้เราหยิบการ์ดอะไรออกมา มันคือต้องเข้าใจตัวเองก่อนที่จะแบบทำสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น Secret Sauce สำหรับดีมนะคะ
อืม อืม